แฟนเพลงใจหายแน็ป Retrospect ประกาศลาออกจากวงกลางเวทีคอนเสิร์ต ทำเอาแฟนเพลงต่างใจหายเมื่อล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา Retrospect ขึ้นเล่นบนเวที Backstage ในงาน Big Mountain ครั้งที่ 11 โดยแน็ปชนัทธาสายศิลา นักร้องนำวง Retrospect ได้พูดบนเวทีว่าเจ้าตัวขอลาออกจากวง และการร้องเพลงบนเวทีเทศกาลดนตรี Big Mountain ครั้งที่ 11 นี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แน็ปร้องในฐานะนักร้องนำวง Retrospect และขอฝากวงไว้กับเพื่อนๆในวง ด้านแน็ปโพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยระบุว่า ความรักที่ทุกคนมอบให้ผมในวันนี้มันเกินจินตนาการที่จะสรรสร้างได้ ขอบคุณจริงๆครับ ประทับใจมากจริงๆ รักครับสำหรับ Retrospect เป็นวงดนตรีเมทัลแถวหน้าที่ก้าวขึ้นมาจากการเป็นศิลปินใต้ดิน โดยตลอดเวลามากกว่า 10 ปีมีผลงานออกมา 4 อัลบั้มและได้รับความนิยมมากมาย ทำให้พวกเขามีงานแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวในไทย อย่าง Retrospect The First Concert Retrospect Rise Now Concert รวมถึงได้ไปขึ้นแสดงงานเทศกาลดนตรีต่างประเทศมากมายด้วย อย่างไรก็ตาม Retrospect ยังคงเดินหน้าทำเพลงต่อไป โดยมีสมาชิกที่เหลือได้แก่น็อตธนพลศรีกาญจนา มือกีตาร์ บอมนพวัฒน์คชาชีวะ มือเบส และเบิร์ดสุทธิพันธ์สังยุทธมือกลอง ส่วนใครจะมาเป็นนักร้องนำแทนนั้นต้องรอประกาศจากทางวงอีกครั้ง